ครับผม สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน วันนี้ก็พาเจ้าบุญรอด ออกป่าอีกครั้งครับ หลังจาก พักมา7 วัน บุญรอดก็เป็นนกมึนครับอาจารย์ ยังเล่นเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ มีเจ้าโกโกเสียงใหญ่ครับ เจ้าหลิ่วตันครับผม เจ้าหลิ่วตันตัวนี้ยังอยู่นะครับ ยังไม่ได้ ที่ผมได้ไปเมื่อวันที่ 23 เดือน 9 เป็นนก หนึ่งกุกนะครับ อาจารย์ หนึ่งกุกเสียงกลาง หองหองครับ ตอนนี้เจ้าหลิ่วตันเสียงใหญ่ ก็เข้ามา หาไอ้เจ้าบุญรอดแล้วครับ ตัวนี้เหนียวมากครับผม ตามมา2 เดือนแล้ว2 เดือนจะ3 เดือนแล้ว ไม่ยอมเหยียบครับ เมื่อวัน พฤหัส เอามาขึ้นคอนเย็นครับผม ช่วง4 โมงครึ่งถึง 6 โมงครับ บินจะเหยียบอยู่แล้วครับ แต่ว่าบินออกข้างไปครับผม น่าเสียดายมากเลย เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ เอามาขึ้นที่คอนเก่าครับผม คอนของวันที่ 23 เดือน 9 ครับ ตอนนี้ก็ เจ้าหลิ่วตันก็เข้ามาแล้วครับ หลิ่วตันเสียงใหญ่ตัวนี้ ว่าจะเข้ามาหานกต่อ ผมหรือเปล่า ไปชมกันครับอาจารย์ มาดูนก 5 เดือนครับอาจารย์ นกตัวนี้เป็นนกดิ้นครับ นกไม่ได้ ตัดปีกไม่ได้ถอนปีกนะครับ ปล่อยธรรมชาติเลย ดิ้นมากครับนกตัวนี้ ตอนที่อยู่ ในบ้านนะครับ ที่เลี้ยงไว้ที่ห้องในบ้านไม่ดิ้น พอเอาออกมาไว้ทุ่งนาดิ้นครับ ส่วนคู่ที่ได้วันเดียวกัน ตัวนั้นสองกุกทั้งขันทั้งคูแล้วครับ ส่วนตัวนี้ดิ้นอย่างเดียวครับ ไม่มีเสียงเลย แล้วมาดูนก 3 เดือนครับอาจารย์ นี่ครับนก3 เดือน ตัวนี้เป็นนกสามกุก เต็มครับ เสียงเล็ก ตัวนี้เป็น1กุก ดูครับนก 2-3 เดือน นิ่ง ตัวนี้ขันแล้วครับ ทั้งขันทั้งคู ตัวนี้3กุกครับ ตัวนี้นก5 เดือนครับ ดิ้นจนตีนแตกครับ จะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ครับ นกตัวนี้ เพราะว่าดูลายแล้วก็สวยดีครับ ลายเขาสนับปีกหนาดี ดูดีๆก็เป็นอกล่องด้วยนะครับ นกตัวนี้ ถ้าเขายืนนิ่งๆเนี่ยจะเป็นอกล่องครับ แต่ดิ้นมากเลยครับอาจารย์ เปรียบเทียบกับนก3 เดือนแล้ว โอ้นิ่งมากครับผม นิ่งมากเลยนกแค่3 เดือน ดูครับ นกที่มึนแบบนี้แหละครับ ผมชอบ เพราะอยู่กับผมมันต้องมึน เหมือนเจ้าบุญรอดครับ โดนเหยี่ยวแค่5 วันออกต่อได้เลยครับอาจารย์ สุดยอดนกมึน ต้องอยู่กับผมคนเดียว โอเคครับผม หลังจากที่ผมตามตัวหมายมา 2-3 เดือน ก็ยังไม่ได้ครับอาจารย์ ตัวหมายก็ยังไม่เข้าครับ นกป่าก็หลายตัวเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ยอมเข้า ไม่ยอมเล่นด้วยเลยครับอาจารย์ อันนี้ก็กลับมาที่กระท่อม เลี้ยงนกเหมือนเดิมครับผม บรรยากาศ ทั้งร้อนทั้งลมครับอาจารย์ หนาวแล้วครับ ข้าวก็เริ่มเป็นรวงขึ้นมาแล้วครับ แต่ยังไม่ออกหมด เจ้าบุญรอดครับผม เจ้าบุญรอดทำงานอย่างหนักเลย แต่ว่าไม่มีนกป่าเข้ามาเล่นด้วยครับอาจารย์ โอเคครับผม สำหรับวันนี้ก็ ในคลิปสั้นๆ อย่างน้อยก็ยังมีคลิป เข้ามาทักทายอาจารย์ หลายๆท่านนะครับผม ที่ติดตามผม ก็ต้องรอช่วงให้ข้าวเหลืองสักหน่อยครับอาจารย์ นกน่าจะคึกกว่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจ ให้ผมด้วยนะครับ อาจารย์ทุกๆท่าน สวัสดีครับผม